สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งร้อย เรื่องหลอนเรื่องที่ สิบเจ็ด แล้วนะฮะ โดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเป็นของ คุณแม่คนหนึ่งนะฮะที่มีลูกชายอายุประมาณ สาม ขวบนะฮะ โดยเรื่องราวนี้มีอยู่ว่า ในกลางดึกคืนหนึ่งนะครับ คุณแม่คนนี้เนี่ยเขาก็ได้ตื่นขึ้นมานะครับแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะว่าเขาเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนลูกของเขาเนี่ยลูกชายอายุสามขวบเนี่ยเหมือนพูดกับใครสักคนอยู่ในห้องนั่นเอง ก็คือสองแม่ลูกเนี่ยเขานอนคนละห้องนะฮะ แต่ว่าเสียงที่ลูกพูดเนี่ยมันดังเข้าไปในห้องก็เลยทำให้แม่เนี่ยตื่นขึ้นมาอะไรอย่างนี้นั่นเอง ซึ่งคุณแม่คนนี้เนี่ยเขาก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็เดินไปที่ห้องของลูกชาย พอเดินเข้าไปถึงเนี่ยก็เห็นว่าเด็กน้อยเนี่ยหรือก็คือลูกเนี่ยกำลังนั่งอยู่ที่เตียงแล้วก็จ้องมองไปที่ประตูนะฮะที่ตอนนี้คุณแม่เนี่ยกำลังยืนอยู่เยื้องๆอยู่นั่นเองนะฮะ และแม่เนี่ยก็เลยเดินเข้ามาหาแล้วก็เรียกชื่อของลูกคนนี้นะฮะ แต่ว่าลูกเนี่ยก็ไม่ยอมตอบนะครับ แล้วก็ยังคงมองที่ประตูเหมือนเดิม และลูกก็นั่งแบบนั่งแบบนิ่งเลยไม่ยอมพูดไม่ยอมจาอะไร ต่อให้แม่เนี่ยจะเรียกสักแค่ไหนก็ตาม จนแม่เนี่ยเริ่มแบบคิดแล้วว่าแบบมันต้องมีอะไรสักอย่างหรือเปล่า ก็เลยแบบเขย่าตัวลูกแล้วก็ถามว่าลูกหนูมองอะไรอยู่เนี่ยฮะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า ลูกเนี่ยก็เลยแบบสะดุ้งเหมือนหลุดจากภวังค์อะไรสักอย่าง แล้วก็หันมาหาแม่แล้วก็บอกว่าคนนั้นไงแม่ คนที่ยืนอยู่ตรงประตูอ่ะเขาเป็นผู้ชาย พอลูกพูดจบเนี่ยแม่ก็เลยหันไปดูที่ประตู ทุกอย่างก็ว่างเปล่า แต่ลูกก็ยังคงพูดเหมือนเดิมว่านั่นไงแม่ไม่เห็นจริงๆหรอ เขาเป็นผู้ชายยืนอยู่ตรงประตูอ่ะ คุณแม่เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าหนูคิดไปเองหรือเปล่า หนูเป็นอะไรไหม หนูไม่สบายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็แบบพยายามโน้มน้าวลูกแบบเออแบบคิดไปเองหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ลูกก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยอยู่ตรงนั้นจริงๆ แล้วบอกว่าแม่ลองหันไปดูอีกสักรอบก็ได้อะ หนูมั่นใจว่าแม่จะต้องเห็นเหมือนที่หนูเห็นอย่างแน่นอน แม่ก็เลยหันไป และคราวนี้พอแม่หันไปมองอีกรอบหนึ่งแม่ก็เห็นเหมือนเป็นเงาสีดำๆเนี่ยกำลังเหมือนเพิ่งยืนอยู่หน้าประตูและหันหลังจะวิ่งออกไป แม่ก็เลยวิ่งตามไปที่ประตูและมองไปทางด้านขวานะฮะ ก็คือเลี้ยวจากประตูไปก็ไม่เห็นอะไรเลย แล้วพอคุณแม่เนี่ยหันมามองที่ลูกของตัวเองอีกทีนึงเนี่ย ลูกชายของเธอเนี่ยก็ยังคงนั่งอยู่ แต่ตาเนี่ยเริ่มปือๆเหมือนคนที่เก็บความง่วงไว้เนี่ยนานมากๆ เหมือนคนที่ไม่ได้นอนแบบอดหลับอดนอนแล้วแบบง่วงแบบจัดๆแล้ว แล้วเด็กเนี่ยก็ค่อยๆพูดกับแม่ของตัวเองว่า แม่เขาไปแล้ว เขาไม่ได้อยากคุยกับแม่ ก่อนที่จะค่อยๆล้มตัวลงนอน นอนเหมือนคนที่ไม่ได้นอนมานานมากอ่ะ แบบล้มแบบปักลงไปเลย อะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นแม่ก็เปิดไฟแล้วก็นั่งอยู่ยันเช้าเลย และจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ย คุณแม่เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ลูกของตัวเองเนี่ยเห็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และตัวของลูกเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เหมือนกันว่าคนที่ตัวเองเห็นเนี่ยเป็นใคร